ยังไงก็ตามวิดีโอนี้สำหรับทุกเพศทุกวัยแต่ชวนปวดหัวแต่ยังไงก็ฝาก กดไลค์ กด subscribe กดแชร์ไม่มีนะกดแชร์ก็ได้แต่กดกระดิ่งด้วยนะครับ บักตัวเหลี่ยมกันนะครับตัวเหลี่ยมนี่บักตัวเหลี่ยมนะครับ บักตัวเหลี่ยม ตัวเหลี่ยม ที่มีบักตัวเหลี่ยมยักษ์อยู่ตรงนี้นะ บินขึ้นไปไม่ได้เกมบัก แต่ อันนี้บินได้อยู่ แต่กดผิดที่ตัวเหลี่ยมว่าจะมาเปิดคลิปตรงนี้แต่ไม่ได้ลืมปิดไม่ได้ นี่ได้เกิดปิดได้ละโอเค พูดแบบการหายใจทำไมวะ วันนี้เราจะมาเปิดคลิปกับบักตัวเหลี่ยมนะ แต่ สร้างอะไรกันดีครับ ได้ยินดีฝากโกบีด้วยนะครับฝากคอมเมนต์ด้วย ตรงนี้รู้สึกแบบไม่มีคนคอมเมนต์เลยอ่ะ ถ้ามีคนคอมเมนต์สักคนหนึ่งคงดีสัก100 คน สร้างอะไรดีสร้างอาวุธมหาลัยก่อน น่าสนใจเนี่ยสร้างอาวุธมหาลัยมหาลัย มีเพลงอะไรแถวนี้ No reaction
Fine.
นะครับ เกิดเสียงอะไรก็ไม่รู้ เกิดภัยพิบัติโลกหมุนได้ เผื่อทุกคนไม่ได้ยินเพลงอะไรก็ไม่รู้เมื่อกี้ติดลิขสิทธิ์เปล่าก็ไม่รู้
Fine.
ยังไงมาเยอะเพลง อุ้ยนอนท่าสวยซะด้วยกำลังอันนี้อยู่ ปากแป้ปากกระแป้ปากกระแป้ ตายตายท่าสวยซะด้วย ไอ้มันเลยอ่ะ เล่นกันต่อดีเกมกับเกมบักตัวเหลี่ยมเนี่ยบักตัวเหลี่ยม บักตัวเหลี่ยมบักตัวเหลี่ยม นี่ได้ปะ เยอะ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 เลยเยอะ 3 2 1 เป๊ะปากเป๊ะปากเป๊ะ ปากเป๊ะปากเป๊ะ ปาดแปไปอีกหนึ่งศพ เออนอนท่าสวยซะด้วย เหมือนมีคนนอนตอก อู้ปาดแป ปาดแป ปาดแป อุ้ยนอนท่าเท่ซะด้วย My God โอเค โอเคมัน เกิดมาตายเลย รู้เลยไหม เลย พิมพ์ลงว่ารู้เลยไหม เออบักตัวเหลี่ยมอะไรรู้แล้วเราก็เริ่มเกม
Watch it. Careful.
เนี่ยถ้าเป็นแบบนี้ เอ้ยเพื่อนตัวนั้นกระโดดดิโดดโดดเอ๊ะ อ้าว อ้าวอุ้มนอนท่าสวยอีก หาอะไรเล่นต่อดิ มีอะไรเล่นเนี่ย ไม่มีอ่ะ เล่นต่อไป โอเค ขออย่างนี้ละกัน นี้ทีเดียวร่วงเลยใช่ไหม
There's no need for that.
อยากโดนไหมวะ
Watch it.
หัวหัก หัวหัก อันนี้สำหรับกระโดดเท่านั้นนะ
Ow!
เฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่สำหรับกระโดด กระโดด เออเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย อยากเห็นแบบแนวนอนอะ เอ้ยแนวนอนแนวนอน ไป ไปตีกันมันเลยตีกันมันเลย ตีกันแบบมันเลยอ่ะ
Okay, that's enough.
เออไม่โดนไม่โดนไม่โดน สูงไปใช่ไหมเนี่ย เข้าห้อง
Okay, there's no need for that.
ไปดูดูด้วยปาด เฮ้ยหรือเราต้องทำลาย อนุสาวรีย์ชัย ชัยโยโยโย
Hey, careful there.
โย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 ไป ไป เออ ลบลบ ลบลู่ลบลู่ มาตรงนี้โดนหมดแต่ตอนนี้ เล่นอะไรต่อดี ไม่เอาเกมแบบตัวเหลี่ยมแล้ว เอาอะไรต่อดี เอาเกมแบบหัวจุดไหมหัวจุดหัวจุดไม่เอา บาย ไปไป ให้เบื่อถอยไปเลย อะไรอย่าลืมทำตามนะต้นคลิปนะทำตามต้นคลิปด้วย ใครไม่ดู ใครเบื่อก็ไปดูอย่างอื่นเลยไป
Hey!
ไม่ว่าแต่อย่าลืมทำตาม ตอนเปิดคลิปด้วยละกัน
Hey! Hey!
นั่นคือสิ่งสำคัญที่ต้องการเลย ถ้าใครทำไม่ขอบคุณมากเลย
Careful. Hey!
มันไม่มีเพลงเดี๋ยวเติมเพลงให้ดิคือ เดี๋ยวในคลิปก็เติมเพลงให้นานเลยนะ โอเคไหม โอ้ใช่ ในเกมมันไม่มีเพลงอ่ะเพลงมันก็จะติดลิขสิทธิ์ไหมก็ไม่รู้ แต่ที่รู้ ไปจบคลิป ใครที่ทำตามเมื่อคลิปเราจะทำการ ทำอะไรก็ได้ ทำได้เลย ไม่รู้อะ Robux ไม่มีให้นะ เก็บไหม ลบ Robux ทิ้งเหรอ ไม่แบบ reset เครื่องยังไงก็ตามตอนท้ายก็เช่นกัน อย่าลืมใครยังไม่ได้กดพวกนี้ที่อยู่มาด้านบนจอ ยังไงก็ตาม ใครดูมาถึงตรงนี้ขอบคุณมากเลยครับ